สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ <coughs> จะมา <laughs> เปิดกล่องนะครับ พอดี ก็ซื้อนะครับ พระที่ไม่แน่ใจว่า แท้หรือไม่แท้อะไรยังไงนะฮะแต่ว่าคือน่าสนใจตรงที่ว่ามันมีสตอรี่เกี่ยวกับพระองค์นี้นะฮะ ก็คือเป็นพระที่เป็นพระดินนะซึ่งผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญพระดินนะครับ แต่ว่าก็แน่นอนแล้วครับ พระดินก็หาผู้เชี่ยวชาญยากนะเพราะว่าบางทีมันเกี่ยวข้องกับประวัติอะไรต่างๆนะหนังสือตำราอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับพระดินบางทีเขาก็ไม่ได้เล่าเรื่องราว แล้วก็เซียนบางคนก็บอกว่าองค์นู้นแท้องค์นี้แท้แท้จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ทั้งๆที่บางทีเนี่ยมันจะมีเรื่องของประวัติศาสตร์อะไรต่างๆอยู่ด้วยนะ ผมก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระดินนะ แล้วก็ลักษณะหน้าตาเป็นยังไง แกะมาต้องค่อยๆแกะนะเพราะว่าเหมือนมีจริงๆแล้วมันแตกหักนะครับ ซึ่งเจ้าของเขาเนี่ยนะครับ คนที่ขายให้มาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็น มีการแตกหักมีการชำรุดนะเขาเขียนตรงๆว่ามีการชำรุด แต่ที่น่าสนใจก็คือเอ๊ะรูปทรงเขามันมีศิลปะมีสตอรี่อยู่ข้างในนะผมก็เลยลอง เอามาดูนะว่ามันเป็นยังไง นะว่ามันจะ โอ้ โหสุดยอด ไม่น่าเชื่อ โอ้ เห็นแล้ว ขนลุกนะสำหรับผมนี่ขนลุกนะ <laughs> สำหรับท่านอื่นผมไม่แน่ใจ นะ อันนี้นะแต่ว่าทำไมผมถึงสนใจนะผมเห็นแวบแรกแล้วผมเอ๊ะอันนี้เหมือนคุ้นๆว่าเราเคยเจอที่ไหน นะครับ ผมเนี่ยบางทีอ่านหนังสือนะต่างประเทศเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะก็เลยเจอนะครับทีนี้ไว้บนนี้แล้วกันเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะ อันนี้ออกไป นะอย่างนี้ เห็นไหมครับ นะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นนะ พระดินเผานะรูปทรงก็ประมาณนี้เท่าอย่างที่ท่านเห็นเลยนะผมก็เพิ่งเห็น ชัดๆนะกับมือก็ตอนนี้เลยนะ ถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาบ้างอ่านหนังสือตำรามาบ้างผมคิดว่าน่าจะทราบว่าอันนี้คืออะไรนะแต่ที่ผมบอกว่าผมเห็นแล้วผมรู้สึกคุ้นทันทีเลยเนี่ยนะฮะ ก็เพราะว่า ลักษณะอันเนี้ย นะ มันเป็นดินนะ มีการชำรุดตรงข้างบนเนี่ยลักษณะของการชำรุดก็ชำรุดนานแล้ว นะ ซึ่ง นะครับผมว่าถามเซียนนะถ้าถามเซียนเนี่ย เซียนก็ไม่น่าจะให้คำตอบได้ว่าแท้จริงยังไงนะให้ที่เซียนปุ๊บเนี่ยเซียนจะบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่แท้แน่นอนนะแต่ทีนี้ผมเห็นแล้วผมสนใจตรงที่ว่า องค์นี้นะครับมันอยู่ในหนังสือตำรา ฝรั่งนะที่มาทำเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาที่อยู่ในประเทศไทย นะตำรานั้นเนี่ยนะครับผม พอดีซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งนะผม เดี๋ยวเอาตำราให้ดูนะตำราชื่ออันนี้ ตำราชื่อว่า The Root of Thai Art นะก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะเกี่ยวกับ เรื่องของ ร่องรอยของศิลปะที่เข้ามาในประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนาเรื่องราวต่างๆทั้งพราหมณ์ฮินดูอะไรต่างๆมากมายแต่ทีนี้นะครับ พอผมเห็นพระองค์นี้ปุ๊บนะ ผมเอ๊ะมันคุ้นๆนะผมก็เลยกลับมาที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นพระหรือเปล่านะเดี๋ยวจะเล่าสตอรี่แล้วก็แปลตามหนังสือให้ฟังนะ ก็คืออันนี้เป็นพระหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็คือผมเปิดหน้านี้ ผมก็ว่าเอ๊ะมันคุ้นๆรูปทรงคุ้นๆนะ ก็เลยมาดูนี่รูปนี้นะ รูปนี้นะ ซึ่งอันนี้คือยอดที่มียอดเต็มนะครับก็คือหมายถึงว่ายังไม่ได้ชำรุดเนี่ยนะในรูปนี้ นะครับกับอันที่อยู่กับผมคืออันนี้ อันที่อยู่กับผมที่ได้มาวันนี้คืออันนี้นะ เนี่ยนะดูนะครับ รายละเอียดต่างๆ ผมมองจากรูปถ่ายแล้วเหมือนกันหมดเลย ได้สัมผัสตัวจริงนะบอกเลยว่าผมขนลุกนะครับ ว่าเอ๊ะโหมันรายละเอียดมันเยอะขนาดนี้นะซึ่งมันไม่น่าเชื่อนะครับซึ่งถ้ามุดมาเปรียบเทียบกับรายละเอียดที่อยู่ในหนังสือผมว่าถ้า ตรงนี้ไม่ได้แตกหักนะครับถ้าตรงยอดตรงนี้ไม่ได้แตกหักนะ ตรงนี้ถ้าไม่ได้แตกหักเนี่ยผมว่า น่าจะ สมบูรณ์กว่าต้นฉบับในหนังสือนะครับ ในหนังสือเนี่ยนะครับมีบางส่วนที่แตกหักไปอันนี้คือในหนังสือนะ อันนี้คือ ของที่อยู่กับผมแล้วตอนนี้เดี๋ยวลองเทียบกันแบบนี้ ไม่อยากให้กระทบกระแทกอะไรเลยโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ นี่นะซ้ายในหนังสือ ขวาอยู่ที่มือผมนะแต่แสงอาจจะเป็นคนละมุมกันนะครับ นะก็เป็นอย่างนี้นะ ท่านจะได้เห็นทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันนะครับ อย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้คือแสงที่ได้จากการถ่ายรูปเนี่ยมันคนละมุมกันมันก็คือบางด้านอาจจะเห็นแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ อะไรมันคือยังไงนะ คือสำหรับผมเนี่ยงงไปหมดเลยว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่า แบบนี้จะถึงมือผมนะ คือเดี๋ยวนะ คือตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะถ้ามันใช่เนี่ยอันนี้มันคือวัตถุโบราณนะ <laughs> นะครับเพราะอันเนี้ยนะ เขาบอกว่า รูปปั้นอันเนี้ยนะ สูง11เซนนะครับ เป็นวัตถุนะในรูปเนี่ยนะเขาถ่ายมาจากวัตถุ นะครับที่อยู่ใน พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ National Museum นะฮิริบุญชัย นะครับซึ่งฮิริบุญชัยนี่คือลำพูนนะลำพูนนี่คือทางตอนเหนือของประเทศไทยนะ ส่วนองค์นี้นี่คือองค์ที่อยู่ที่มือผม ถามว่าทำไมผมเห็นปุ๊บแล้วผมสนใจเลยคือผมเห็นที่เขาถ่ายมาให้เนี่ยรายละเอียดมันชัดเจนมาก นะครับแล้วหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันชัดเจนเทียบกับตัวในตรงในหนังสือเนี่ยนะถ้าสมมติเทียบกันแล้วเนี่ย หน้าองค์เนี้ยชัดกว่าด้วยซ้ำนะ หน้าองค์นี้กับหน้าองค์นี้ใกล้เคียงกัน ตรงนี้มีรอยแตกนะครับตรงนี้ไม่มีรอยแตกนะ ซึ่ง เนี่ยนะครับท่านเดี๋ยวผมใช้มือชี้นิ้วชี้กันไม่สุภาพนะใช้นิ้วซ้ายด้วยไม่สุภาพใหญ่เลย อันนี้นะฮะสังเกตครับอันนี้เดี๋ยวผมไปเอาอย่างอื่นมาชี้ดีกว่า อย่างเช่นนะ ตรงนี้ นะตรงนี้ อันนี้ก็มีไฟ ตรงนี้ที่มันแตกนะครับที่มันแตกในหนังสือตรงนี้มีรอยแตกนะฮะ นะครับถ้าดูดีๆมีรอยแตกนะครับแต่อันที่อยู่กับผมเนี่ยนะอันที่อยู่กับผมนะตอนนี้เนี่ยตรงนี้ไม่ได้แตกนะ แต่ว่าข้อเสียของอันนี้ก็คือมีน่าจะเป็นหนุมานหรือยักษ์หรืออะไรสักอย่างที่อยู่ตรงเนี้ยนะ ที่เขา เหมือนจะแตกหักไปนะครับแต่อันนี้ไม่แตก แต่ร่องรอยความชัดอะไรเงี้ยนะครับมันเหมือนกันมากนะครับจนกระทั่งผม คือคิดว่าเฮ้ยมันคือ มาจากแม่พิมพ์เดียวกันนะครับความรู้สึกผมคืออย่างนั้นนะแต่ว่านี้มีร่องรอยของการแตกตรงขอบเนี่ยหลุดไป นะนี่หลุดไป ไอ้ตรงนี้นะมีหลุดไป นะข้างบนอันนี้เนี่ยนะครับหักนะเจ้าของเขาบอกว่าชำรุดนะคนที่ขายคนเก่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของหรือรับมาต่อจากไหนอีกทีหนึ่ง รายละเอียดของยอดปราสาทตรงนี้ นะซึ่งจริงเขาเรียกว่าเรือนแก้วเนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะรัตนปราสาทเนี่ยภาษาไทยก็แปลว่าเรือนแก้วนี่แหละนะ ทีนี้ข้างบนเนี่ยนะครับอันนี้รายละเอียดชัดเจนกว่าอันนี้ด้วยนะ แต่ก็จะมีส่วนที่มันอันนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะก็คือ ร่องรอยตรงนี้อันนี้ชัดเจนกว่าแต่ว่าอันนี้เหมือนหลุดหักแตกเสียหายข้างบนนี่หายไปแล้ว ส่วนรายละเอียดตรงอื่นนะครับโอ้ผมเห็นกับตาแล้วไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ยอันนี้มันอยู่ที่มือผมอะนะ คือ โอ้ไม่น่าเชื่อนะ ทีนี้พูดไปก่อน <laughs> นะครับก็ตรงนี้มีร่องรอยของการปรินะของดินนะแล้วก็ร่องรอยส่วนอื่นๆเนี่ยมันมีความคมมากนะครับถ้าดูตรงนี้ดีๆเนี่ยตรงนี้มีความคมแล้วก็ บางส่วนเนี่ยนะครับมันมีความชัดเจนมากๆเลยนะ อย่างเช่นเนี่ยมีสังกติพาดอยู่มีสังกติพาดอยู่ร่องรอยอะไรต่างๆนะมันเทียบเคียงได้กับรูปถ่ายอันนี้เลยซึ่งผมไม่อยากเชื่อนะ ผมไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะว่าหมายถึงว่าเฮ้ยมันจะมาถึงมือผมได้ในสภาพแบบนี้นะ ก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับ นะแล้วก็อันนี้มีร่องรอยของการหลุดนะแตกของดินเหนียว นะตรงนี้ เหมือน ไม่แน่ใจว่าหลุดหายไปนะอันนี้ ก็ไม่เหมือนกันนะร่องรอยของตรงนี้ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่แต่อาจจะเป็นเพราะมุมแสงนะครับ แสงของ ทางด้านรูปที่ถ่ายเนี่ยนะแสงน่าจะมาจากฝั่งซ้ายแต่ผมเนี่ยหลอดไฟมันอยู่ทางฝั่งขวาทางฝั่งนู้น นะครับก็เลยให้แสงกันคนละมุมนะนี่ก็เทียบก็อาจจะไม่ได้ชัดความลึกของตรงนี้นะท่านดูดีๆนะครับ ตรงนี้ลึกมาก ลึกมากในรูปก็เช่นเดียวกันนะลึกนั่นคือถ้าสมมติว่าเป็นมุมแบบนี้แต่ไฟคนละด้านนะท่านเห็นเลยว่ามันลึกขนาดไหนนะครับ นะมันลึกขนาดนี้แต่ว่าเป็นศิลปะนูนต่ำที่ สวยงามมากนะซึ่งผมก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าเฮ้ยเนี่ย มันอยู่ที่มือผมนะไม่อยากเชื่อสายตาเหมือนกันทั้งๆที่เฮ้ยตอนแรกก็ซื้อมาดูศิลปะแล้วปรากฏว่ามีคนขาย นะขายอันนี้โดยที่ ก็บอกว่า ไม่พูดถึงเรื่องราคาแล้วกันนะก็มีคนขายอยู่นะก็เลยเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆนะผมก็เลย กลับมาเปิดหนังสือที่บ้านดูนะครับนะฮะสังเกตนะครับ ผมว่าเหมือนกันนะแต่เซียนคนไหนบอกไม่แท้ผมบอกว่าต้องมาดูรูปนี้ก่อน นะหาหนังสือนี้นะครับแล้วมาศึกษามาดูว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่ รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยนะครับ ผมว่ารายละเอียดทุกอย่างเนี่ยมาจากแม่พิมพ์เดียวกันนะ เพราะฉะนั้นคือนะครับลองทยอยดูนะไอ้อันที่มันชัดๆเลยคือตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะกับตรงนี้ นะตรงเนี้ยนะครับ เหมือนกันอย่างชัดเจนนะ ส่วนตรงบริเวณใบหน้าหรือว่าตรงหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับแตกต่างกัน ขนาดนะฮะเขาบอกว่าในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าเป็น10ขนาด11เซน นะ เดี๋ยวลองเอาไม้บรรทัดวัดดูนะ โอ้ก็ประมาณ11เซนพอดีนะครับ11เซนพอดีนะครับ น่าจะประมาณ11เซนพอดี นะก็เดี๋ยวผมไม่อยากจะจับเลย <laughs> อันนี้เขาใส่กล่องจดหมายมาตั้งแต่เมื่อวานนะผมก็ไม่อยากจะจับเลยเพราะว่า นี่นะครับเนี่ยคือถ้ามียอดถึงปุ๊บก็11เซนพอดีนะ โอ้ไม่น่าเชื่อ ความกว้างฐานไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องนิดนึง ผมไม่อยากเชื่อรู้สึกตื่นเต้นนะ สำหรับผมนี่คิดว่ามันคือมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน นะแต่อาจจะอยู่คนละที่หรืออะไรยังไงนะครับแต่คนที่ส่งมาเนี่ยนะเขาส่งมาจาก อะไรนะ สันทรายนะอันนี้คือผมก็ซื้อนะครับถามว่าเอ้ยมันเป็นวัตถุโบราณอะไรยังไงไหมนะฮะก็คือระเบียบของ เรียกว่าประกาศกระทรวงก็คือว่าถ้าไม่ได้ขึ้น หมายเลขนะไม่ได้ขึ้นบัญชีไว้เนี่ยนะครับก็คือ ยังไม่ได้ห้ามที่จะขายกันแต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่ง ดันถูกเรียกไปขึ้นทะเบียนอันนี้ซื้อขายไม่ได้ห้ามเคลื่อนย้ายนะต้องเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะแต่อันนี้ยังอยู่ในมือผมนะครับอันนี้ นะ ก็แสดงว่ายังซื้อขายกันได้ใช่ไหมครับก็ยังเคลื่อนย้ายได้เพราะเมื่อกี้เพิ่งเปิดจากกล่องนะเพิ่งรับกล่องจดหมายมาวันนี้ นะมูลค่า บอกได้เลยนะครับ ประเมินค่าไม่ได้นะ บอกได้เลยว่าประเมินค่าไม่ได้นะครับ ทีนี้ถึงแม้ว่าตรงนี้นะหักไปก็ตามเนี่ยนะผมว่า ต่อให้พระสมเด็จเนี่ยนะครับมูลค่ามันยังไม่เท่ากับอันนี้เลยนะ เพราะพระสมเด็จเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับแต่ว่าพระสมเด็จเนี่ยนะก็คือในความเป็นจริงแล้วคือเป็นตัวแทนของ เป็นรูปจำลองของพระพุทธรูปที่ประจำอยู่ที่วัดต่างๆใช่ไหมครับ แต่ถามว่าอันเนี้ยความหมายของมันคืออะไร นะเดี๋ยวมาดูที่คำอธิบายนะในหนังสือตำรา หนังสือตำราเล่มนี้ก็ไม่ใช่คนไทยเขียนนะอาจจะมีคนไทยร่วมในนี้แต่ว่า คนเขียนเนี่ยเป็นฝรั่งนะฮะก็นะครับชื่อหนังสือก็ตามที่อธิบายเมื่อกี้นะอันนี้ลองซูมเข้าไปนะ ไม่รู้ว่าจะอ่านรู้เรื่องไหมนะ ที่ถามว่าเอ้ยทำไมเซียนอะไรต่างๆผ่านมาได้ไงทำไมเขาถึงไม่รู้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเซียนเขาก็ต้องมาเล่นพระในวัดในยุคปัจจุบันนะฮะแล้วก็เซียนหลายคนก็ ภาษาอังกฤษก็ยังไม่ค่อยได้แตกฉานเท่าไหร่นะสำหรับผมก็ยังไม่ได้แตกฉานนะแต่ว่าผมคิดว่าผมก็พอเข้าใจนะจากที่อ่าน ปฏิปต่อเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่อยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะคำอธิบายเขานะครับรูปนี้ ซึ่งก็คือสิ่งนี้ ที่อยู่ที่มือผมเนี่ยนะ เขาบอกว่า กูตามาบูดา นะคำว่ากูตามาบูดาเนี่ยนะครับ in a half lotus meditation pose นะครับก็คือแปลว่า พระพุทธโคตมะ ใช่ไหมครับซึ่งคำว่าพระพุทธโคตมะก็คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน นะครับพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับอยู่ในดอกบัวนะครึ่งหนึ่งนะก็คืออารมณ์ประมาณว่าถ้าพูดภาษาเซียนพระ ก็คือบัวหงายหรือบัวคว่ำก็แล้วแต่นะแต่ในรูปเนี่ยเป็นบัวหงาย ก็คือพูดถึงองค์กลางก่อนนะครับองค์กลางก็คือองค์นี้ องค์นี้นะก็คือ องค์จริงคือองค์นี้นะ เนี่ยองค์คือองค์นี้ในองค์กลางก่อน นะจากนั้นก็บอกว่า แล้วก็นั่งอยู่ใน pose and the มารวิจัยมุตรานะครับ มารวิจยามุตราคำว่ามารวิจยามุตรามุตรานี้แปลว่าปรางนะ มารวิจยาตัวนี้นะ มันแปลว่ามารวิจยามารวิจยาลองพูดเร็วๆนะครับจะเข้าใจทันทีว่ามันแปลว่ามารวิชัย นะมารวิชัยท่านี้ ซึ่งก็คือท่านี้ นะคือท่าเดียวกันนะคือเหมือนกันนะครับ คือท่าเดียวกัน ต่อมานะแปลว่าอินรัตนปราสาทนะรัตก็คือภาษาไทยใช้คำว่ารัตนปราสาทนะแปลเป็นภาษาไทยอีกทีก็แปลว่าปราสาทเรือนแก้ว ซึ่งก็คือแปลเป็นภาษาไทยอีกชั้นหนึ่งนะเรียกว่าซุ้มเรือนแก้วนะ รัตนปราสาทตรงนี้นะซึ่งก็คือเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าหลังจากที่ตรัสรู้มาแล้วนะพระองค์ก็จะไปอยู่ในซุ้มเรือนแก้วเป็นระยะเวลาหนึ่งจำระยะเวลาไม่ได้เหมือนกันฮะ ก็อยู่ในซุ้มเรือนแก้วก็เชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ together with อะไรนะดิพามคารา นะอันนี้เริ่มงงนะ together with ก็คืออยู่ด้วยอยู่กับ ดิปามคาราดิปามคาราแล้วก็ ไมตรียา ซึ่งก็แปลว่าองค์ทางซ้ายอันนี้นะ องค์ทางซ้ายอันนี้ คือ ดิปามคารานะ และองค์ทางขวาก็คือไมตรียาซึ่งถามว่าเฮ้ยผมสรุปงี้ได้ไง มันมีข้อความที่เขียนอยู่ข้างล่างตรงนี้อธิบายไว้หมดเลย นะ ไมติยากับ ดีปามคารา ซึ่งไมติยาเนี่ย คืออะไรนะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมุติเราเรียนเรื่องของพระพุทธประวัติอย่างแน่นๆหน่อยเนี่ยเขาจะอธิบายไว้แต่ว่าถ้าเราไม่แน่นก็ search Google นะดีปามคารา นะดีปามคาราเนี่ยพิมพ์เข้าไปใน ดิกชันนารีแล้วให้อ่านออกมา
Dipamkara.
นะ
Dipamkara.
ครับแล้วก็ให้ อินเทอร์เน็ตแปลมาอีกทีนึง นะเขาจะบอกว่าดีปามคาราก็คือพระทีปังกรพุทธเจ้า นะซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ในโลกเมื่อ4อสงไขยแสนกัปที่แล้วนะ ก็คือแสดงว่าองค์ทางซ้ายเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อน องค์ที่อยู่ในอดีต องค์แรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เขาเรียกว่าพระทีปังกรพุทธเจ้า นะส่วนองค์ขวา เนี่ยนะ องค์ขวานี้นะก็คือหมายถึงว่าเนี่ยองค์ขวาที่อยู่ ตรงนี้นะครับซึ่งก็คือถ้าเป็นในรูปหนังสือก็คือตรงนี้ นะองค์ขวานี้นะครับก็คือเขาบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นะซึ่งเขาใช้คำว่า ไมตรียานะ ไมตรียาซึ่งไมตรียาเนี่ยนะครับเขาก็อธิบายว่าเป็น พระโพธิสัตว์นะเขาใช้คำว่าพระโพธิสัตว์ นะครับซึ่งก็คือพระพุทธเจ้าที่อยู่ในอนาคตนั่นคือรูปนี้นะครับ จะเรียกว่าองค์เรียกว่ายังไงก็ตาม ก็คือเรียกว่า รูปจำลองนี้นะเป็นรูปจำลองของอะไรบ้าง พระ โพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ แล้วก็ ดีปัมคาราก็คือพระทีพังกรพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตพระพุทธเจ้าในยุคปัจจุบัน แล้วก็พระพุทธเจ้าในอนาคตนะอยู่ในซุ้มนี้ นะแล้วก็ทีนี้สิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างนะเขาก็อธิบายว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในซุ้ม นะดอกบัวหงายนั่งท่า นั่งอยู่ในปางมารวิชัย นะในข้อความตรงนี้นะก็คืออ่ะค่อยๆแปลกันนะ เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าแท็บเล็ตด้วยนะก็คือเป็นแผ่นดินเหนียวนะครับ แต่ว่าแท็บเล็ตก็คือเป็นแผ่นนะพอดีตอนนี้ก็ กลางคืนแล้วนะก็เพราะฉะนั้นผมก็เปิดไฟมันสะท้อน ก็คือโคตมะพุทธะก็คือพระโคตมะพุทธเจ้า นะอยู่ในมะอะไรนะ อยู่ในปางมารวิชัยนะ แล้วก็ในมหาในอะไรนะรัตนปราสาทต่างก็ไม่ค่อยดีนะ แล้วก็มีพระพุทธเจ้าองค์อื่นอยู่ด้วย นะครับซึ่งรู้จักกันดีนะฟาวแล้วก็แผ่นดินเหนียวเนี้ยนะ พบในจังหวัดนะครับนี่อันนี้คือชื่อจังหวัดต่างๆนะ ก็คือวัดพระธาตุหริบุญชัยลำพูนนะ แล้วอันนี้ก็คือน่าจะเป็นอ้างอิงนะเป็นหมวดของการอ้างอิง ดาวทูวัดมหาธาตุสุโขทัยก็คือทางโซนเหนือ นะครับวัดรัตอะไรนะราชบูรณะอยุธยา วัดพระปฐมเจดีย์นะก็คือไล่ลงมาจากทางเหนือ มาจนถึงนครปฐมแล้วตอนนี้ วัดโพ นะวัดโพเมืองดิสทริกนครศรีธรรมราช ก็คือไปจนถึงนครศรีธรรมราช เขาบอกว่าเจอแผ่นแบบเนี้ย อยู่ตามจังหวัดอันนี้ในพระธาตุต่างๆ ก็คือคุณคิดว่าผมควรจะขนลุกไหม <laughs> นะฮะโอเคนะคือถ้า นะคือผมคิดว่าเฮ้ยรายละเอียดมันไม่ควรจะชัดเท่านี้ ซึ่งถ้าชัดเท่านี้ มันแทบจะชัดกว่าไอ้รูปที่มันอยู่ในหนังสืออีกนะครับ ทีนี้มาต่อกันนะ อะไรนะอยู่มีอะไรนะครับ พระพุทธเจ้านั่งอยู่ในพระมหาปราสาทนะนั่งปางมารวิชัยนะอยู่ในบัลลังก์แล้วก็มีพระ ทีปังกรนะพระพุทธเจ้าทีปังกรเนี่ยนั่งอยู่ในท่าเดียวกัน นะครับแล้วก็ส่วนข้างหลังเนี่ยเป็น Bodhi tree นะ Bodhi tree นี่ก็คือเดาไม่ยากนะครับ ก็คือเป็นต้นโพนะครับ แล้วก็มีใบโพนะครับก็คือหมายความว่าข้างหลังเนี่ยเป็นต้นโพกับใบโพต่างๆนะ แล้วก็นะครับ อันนี้ก็เป็น ประมาณนี้เลยนะ They also similar throne ก็คืออยู่บนบัลลังก์ที่มีลักษณะเหมือนกัน แล้วก็มีครีบอะไรต่างๆนะอยู่ข้างหลัง แล้วก็เขาใช้คำว่า possible นะ เพราะว่าหนังสือเนี่ยนะ เขาไม่สามารถ confirm อะไรได้นะแม้ มีหลักฐานเยอะแยะมากมายที่ไปทางนี้ก็ตามนะครับนั่นคือเขามักจะ เขียนในลักษณะที่เป็นทฤษฎีนะซึ่งแตกต่างกับเซียนพระในปัจจุบันนะครับ ก็คือแค่ให้มีทางมีช่องมีแนวเนี่ยเขาก็สรุปเลย นะแต่ว่าเรื่องราวทางทฤษฎีที่เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยเขาจะไม่สามารถสรุปได้จนกระทั่งเห็นได้อย่าง เขาเรียกว่าหลักฐานเชิงประจักษ์นะก็เลยใช้คำว่า possible that they represent Buddha of the past ก็คือ เมื่อกี้นะอย่างที่บอกไว้ก็คือพระทีปังกรพุทธเจ้า นะแล้วก็อะไรนะ ดีปังคลาเนี่ยทีปังกรพุทธเจ้าและ and the Buddha of the future ไมติยาซึ่งก็คือโพธิสัตว์นะพระโพธิสัตว์ from the style of architecture นะ ก็นะก็แปลคร่าวๆนะครับ ก็คือมีพระทีปังกรพุทธเจ้า มี พระพุทธเจ้าหรือว่าพระ โคตมะพุทธเจ้านะพระโคตมะสิทธัตถะ นะแล้วก็ มีพระ ไมติยาก็คือเขาบอกว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะอยู่ในรูปนี้ นะอายุของมันเนี่ยนะครับอายุขององค์นี้อายุของรูปนี้ดีกว่านะ เขาบอกว่า mid 12th to mid 13th century ก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็น ภาษาอังกฤษเป็นอะไรนะเป็นคริส เป็นคศนะก็คือกลางปีคศ 1200 จนถึง 1300 นะของ ของอังกฤษนะก็คือถ้าเปรียบเป็นพุทธเจ้าพุทธศาสนาเนี่ยครับ ก็น่าจะพศประมาณ 1,700 นะจนถึง 1,800 กว่าๆเอาว่า 1,900 อ่ะ นะก็คือก่อนปี 2,000 นะก่อนปี 2,000 ก็คือ 500 ปี 600 ปีที่แล้ว นะเพราะนั่นคือก็เดาๆคร่าวๆว่าแผ่นดินเหนียวนี้ ที่อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหิริบุญชัยจังหวัดลำพูนเนี่ย นะลำพูนไหมน่าจะใช่ลำพูนนะ หิริบุญชัย มีชิ้นนี้มีอายุประมาณมากกว่า600ปีเอาเราว่าตีเลขกลมๆก็คือ500ปี นะเพราะนั่นคือ2อันเนี้ยผมเปรียบเทียบแล้วด้วยสายตาผมเนี่ยนะ ผมว่าเหมือนกันนะรายละเอียดต่างๆผมว่าสำหรับตาผมที่มองณขณะนี้เนี่ยนะ <laughs> ด้วยดวงตาผมที่มองอ่ะผมว่าไอ้สิ่งที่อยู่กับมือผมเนี่ยชัดกว่าสิ่งที่มันอยู่ในรูป นะผมคิดว่ามันคือ มาจากแม่พิมพ์เดียวกัน นะสืบต่อมาจากแม่พิมพ์เดียวกันถึงแม้ว่า บางส่วนของรายละเอียดเนี่ยมันจะแตกหักหลุดไปบ้างก็ตามแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยมันยังชัดเจนมากๆสำหรับผมนะผมก็ยังไม่เคยเห็นพระอะไรที่มีรายละเอียดขนาดนี้คือรูปทรงแบบนี้นะที่มีพระสามองค์แบบนี้นะบางที่เขาเรียกว่าพระสามเนี่ยผมเคยเห็นมาบ้างนะแต่ที่เห็นชัดๆก็คือองค์นี้นะ และเนี่ยนะครับก็คือมีหลักฐานขนาดนี้นะครับ ก็ เป็นบุญของผมนะที่ได้เห็นนะว่าแล้วก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาหนังสือตำรานะอ่านหนังสือจากตำราของฝรั่งนะครับ เดี๋ยวก็ให้ซูมชัดๆนะเพื่อปิดท้ายคลิป นะก็เป็นประมาณนี้นะ ข้างๆเป็นไงข้างๆเป็นงี้นะข้างๆเนี่ยมันจะมีลักษณะของ นูนสูงนูนต่ำอะไรต่างๆนะแต่ว่า รายละเอียดของมันก็พอดีผมก็ ไม่ได้เป็น กล้องมือโปรตากล้องมือโปรสำหรับการถ่ายทำอะไรมากมาย นะก็ประมาณนี้ เนี่ยนะ รายละเอียดต่างๆมันชัดเจนมากความคมความชัดนะอะไรต่างๆ คือเนี่ยมันชัดกว่า <laughs> สิ่งที่มันอยู่ในหนังสือนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ แต่ถามว่าเซียนให้เซียนไปดูเนี่ยเซียนต้องตีเก๊แน่ๆ นะทันทีเลยนะครับ แต่มาบอกผมนี่ ผม confirm จะไป confirm มั่วซั่วก็ไม่ได้เพราะเราก็มีหลักฐานนะ เนี่ยนะครับ โอเคสวัสดีครับ